ก็ ตอนนี้เป็นเวลา 4:57 นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะเข้ามากาชา เกม Genshin Impact กัน เนาะ คือจริงๆเข้ามาแล้วแหละ แต่ว่า เกมมันเด้งอ่ะ แบบเด้งแบบเด้งไปเลย ค่ะสำหรับตู้กาชาในครั้งนี้นะคะ ก็คือเป็นตู้กาชาของ น้องฟูรินะ แล้วก็ไลซ์ลี่นะคะ นั่งก่อนเลย มาถึงก็นั่งเลยค่ะ ก็คือเราก็เลยพาคุณนิวนะคะ นิวิเลตนะคะ มารับเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลกร ไม่รู้ว่าน้องจะมาหรือเปล่า <laughs> ซึ่งตู้กาชาเหลือเวลา0 นาที นะคะ กับเจมทั้งหมด เท่านี้แล้วกัน <laughs> ค่ะ quest ประจำวัน อีเวนต์ประจำวันอะไรยังไม่ได้ทำ แต่ว่าพรดวงจันทร์วันนี้รับแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ระหว่างนี้ก็ขอ ได้มาอีก 20 เจม <laughs> จริงๆ ถ้าทำ quest ประจำวันก็ได้เพิ่มอีก 10 โล ครบเป็นครบ 10 โลพอดีเลย แต่ว่าเอาไว้ก่อน เนาะ นะคะ ก็ อู้ใกล้ถึงเวลาแล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้ว ตื่นเต้นมาก เพราะว่า คือเนี่ย เราไม่มี ฟูรินะเว้ยทุกคน เราไม่มีฟูรินะ แกไม่ใช่ว่าฉันไม่กดกาชานะเว้ย แต่ว่าฉันกดแล้ว แต่ว่า ขึ้นรูปได้ไหม ปึ้งปึ้ง <laughs> ไม่ออกเลย คือแบบ ไม่ออกเลย แบบไม่ออก เลย หลุดเลท หลุดเลทยับยับเลย ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมทำกันแล้วลงคอ จริงๆ ครั้งนี้เลือกที่จะเขาเรียก เอ้ย มาแล้ว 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 เย้ เลือกเป็นอาวุธไลลี่ โอเค แล้วก็มาดูประวัตินะคะ เล็กน้อยนะคะ ก่อนเริ่มนะคะ 50 15 20 25 30 35 35 มีการันตีนะคะ โอเค ก็คือเท่ากับว่าเราได้ฟูรินะแน่นอนนะ มา 35 แล้ว 45 let's go ยัง 45เนาะ 55เฮ้ย ยังไม่มา <laughs> แล้วก็อะไรเท่าไหร่นะ65ฮึบ ไม่มีเร็วกว่านี้เลยเหรอ <laughs> โอเค75ละ75มาเหอะ ยังไม่มา ขอกดทีละโลนะ เพราะว่ามัน75แล้ว 76ยังไม่มา 77ยังไม่มา แกแรงมาก <laughs> 78เฮ้ย ลึกไปปะ 78 79 80เอ้ย อันนี้กระตุกแบบนี้ yes โห80 น้อง
呆站在那里做什么？该不会是因为过于激动，说不出话了吧？没错，站在你面前的就是枫丹人人皆知的大明星芙宁娜哦。我的档期可是很紧的，能约到我，说明你运气不错嘛。
80โล แคปเอาไว้ในใจ <laughs> 80โล เลยเหรอ 80ก็80วะ โอ้ my god หน้ามืดเลย 80โล แก โอเค ได้มาแล้ว 80มา คือเราไม่ได้จะกดแค่ตัวเดียวเว้ย เรามีเป้าหมาย เรามีฝันที่ไม่กล้าฝัน ที่ฉันก็แอบฝัน 9โล อ่ะเป็น10 โอเค ก็คือเราเหลือมีอีก65 66อ่ะ10คือมันมี คือเราอะหลุดเลทมาทั้งหมด3รอบติดกันแล้ว ซึ่ง 3รอบหรือรอบนี้รอบที่3อะจำไม่ได้ ซึ่งรอบนี้มีโอกาสคว้าแสงดาวสูงมาก แต่คือใครอยากได้คว้า คือก็อยากได้เวทหลุดปะ 20 30โอเค 30แล้วนะ 40 เสียงสั่นเลย 50ยัง โอ้ น้องน่าจะ C6 แล้วมั้งเนี่ย 60 โอเค โอ้ ไล่ได้อยู่ จริงๆอยากให้มันออกเลยอะ 60 70 <laughs> 71อุ้ย หลุด 72ยัง 73 74โห ไอ้นั่นจริง 75ยังไม่ออก 75แต่ เดี๋ยวหาเศษก่อนแป๊บนึง 75ได้อีกโลเดียว 76โอ้76แถมหลุดเลท แป๊บนะ แป๊บหนึ่งนะ หนึ่ง สอง แค่อันนี้ครั้งที่3เป็นการหลุดเหรียญครั้งที่3 76หมดคำจะพูด ตัวละครของฟอนเทนไม่เคยรักเราเลย แม้แต่ครั้งเดียว ไม่เป็นไร ในเมื่อเขาไม่คิดจะมา ก็ไม่ต้องมา ไอ้หนุ่ม แล้วก่อนอื่นขออัพ ดาว ก็ได้มา3มันจริงๆมันเสียใจอยู่นะที่100กว่าโลได้2ทองแบบหลุดอะ ช่วงหยุดยังไม่เต็ม แกแต่ชาลอตได้มาเต็มเลย แล้วก็เธอเยตัวดี อยู่ไหน กี่ร้อยกี่ชาติ ชีไม่เคยมา ชีเลือกที่จะมาในวันนี้ ตัวแรกที่ได้มาก็แลกมาจากวันครบรอบ แต่ชีเลือกที่จะมาในวันนี้
啊，哦。
ก่อนอื่นเลยก็ เอาของของน้องมาใส่ก่อน ดีนะไม่ได้วางแผนจะกดอาวุธ ตั้งแต่แรก ไม่งั้นคืออ้วกอะ หรือรู้ว่าอยากได้ก็เลยแบบ เล่นตัวหรอ อ้าวยังอัพไม่เต็ม อัพไม่เต็ม ไม่ได้ย่อยไว้หรอ เออว่ะไม่ได้ย่อยไว้นี่ว่ะ หน่อยเวอร์ โอเค แล้วก็อัพตัวละคร ตัวละครจะอัพถึง 89 อัพกวนตีนซะด้วย <laughs> ไม่ฟัง อยากพูดอะไร ไม่ฟัง ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ไม่พูดนี่หว่า <laughs> ไม่ได้พูดนี่หว่า เสียใจ แต่ก็รู้ว่าทองครั้งต่อไปมีการันตี
啊，哦，
แต่คือไม่ได้ต้องการการันตีสำหรับทองต่อไปไง คือต้องการตอนนี้เดี๋ยวนี้ บัดนี้อ่ะ เก็ตปะ แบบณบัดนาวอ่ะ รอน้องมานานแค่ไหนอะ ก็คิดดูแล้วกัน นานมากจริงๆ เพราะว่าเรากดตั้งแต่ น้องมาครั้งแรก ตั้งแต่น้องมาครั้งแรกเลย คือ มาครั้งแรกก็หลุดเลทเลย เราก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้ ก็คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ ก็คือต้องยอมข้าม เพราะว่ามันเก็บไม่ทัน ก็เลยแบบ เอ้ย เอามาทีหลังแล้วกัน แล้วก็เป็นตัวละครที่ชอบดีไซน์มากๆนะคะ เพราะว่าดีไซน์ของน้องอ่ะ สวยมาก สวยแบบสวยมากๆนะ สวยมาก ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง นอกจากจะเดินบนน้ำได้แล้วยังเดินบนอากาศได้ด้วยนะคะ สิ่งสำคัญ ปีก ฟินอ่ะ เอา ฟินนะ เอาดีๆ คือแบบ หรือว่าน้องเขาไม่ชอบลงอุปรากรแล้วเขาออกดึกมากเลย
当当，
39,000เองอ่ะ มันพอไหมอ่ะ ปกติแล้วอ่ะ สองน้ำ39,000คิดเลทไม่ได้เยอะไป คิดเลทเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดูสแต็ก ทำไมคิดเลทเยอะขนาดนี้ แต่ก็เยอะไปนั่นแหละ ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวดูว่า เฉลี่ย อ๋อ มันโหประมาณ 4,000
为你献上。
โอ้ย แกฉันมีความสุขจัง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไลฟ์ซีก็เถอะ มีความสุขนะ แต่ว่าสุขไม่สุด <laughs> งั้นเดี๋ยวมาทดลองเล่นหน่อย 50บวก76กับอีกประมาณ3-4โล ประมาณ100กดไป130ไม่คุ้มเลย อ่ะ
啊，哦。
โอเคงั้นเดี๋ยวขอจัด ทีม อันนี้เป็นทีมกัน แต่ขอจัดเป็น Daily ก่อน Daily Team ฟูรินะ
希望是一次尽兴的旅途。
โอเค เออ
呀，
โอเคสองน้ำมีเลือดทั้งหมด 43,000 พอไหมวะ
哇，嗯，嗯，哇。
เคยคิดว่าแต่ก่อนเคยคิดว่าอันเนี้ยไม่ทำ damage หรอก ชาร์จตีของฟูรินะเคยคิดว่าชาร์จตีของฟูรินะไม่ทำ damage ด้วย <laughs> เออแต่ความจริงทำ น่ารัก โอเคนะคะก็สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรให้กดแล้วค่ะ <laughs> หมดเกลี้ยงค่ะหมดตัวค่ะ เออมีแต่ใจเนี่ยแหละที่หมดไป นะเหลือเราไลฟ์ลี่
好无聊。
คือเราอะพยายามจะเก็บตัวละครผู้ชายให้ครบ ซึ่งตอนนี้เราขาดอยู่แค่2ตัว ก็คือลินนี่กับไลฟ์ลี่ ส่วนตัวผู้หญิงตัวเก่าหน่อยก็มี plan ว่าจะกดแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ อาราคิโน่เหมือนจะมาก่อนใครสักคน ก็เลยไม่ได้กด เสียใจนิดหน่อยนะคะ ลูกฟรีนะ
没有什么更有趣的事吗？
โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ เป้าหมายแรกของเรา ก็คือการได้ฟูรินะนะคะ ก็สำเร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะทุกคนก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูนะ <laughs> ก็คือปกติไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบ
茶会是淑女的必修课，
พูดไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ค่อยชินนิดหน่อย
如果你想学习茶会礼仪的话，
แต่ว่า
我可以教你哦。
มาแล้วนะ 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 เป็นคลิปกาชา แต่ว่าคิดว่ามาลงคลิปอีกทีน่าจะเป็นกาชาตัวละคร Honkai Star Rail รางดาว เป็น My Day หรือที่เสียงอื่นๆเขาเรียกกันว่า My Day แต่เราจะเรียก My Day My Day Moss ฟูรินะ หง่อนน้องใหญ่มาก สวยมาก ชอบดีไซน์มากๆเลย โอ้ ขอร้องเถอะ สวยมากๆ คือแบบ มันแบบ ดูดิ อันนี้คือชุดร่างขาวใช่ไหม ชุดฮิล ก็จะมีแบบเนี่ย ดีเทล มีผมงอกออกมา <laughs> ใช้คำว่าผมงอก สีชุดก็จะเป็นโทนที่สว่างกว่า อ๋อ แล้วก็วิชั่น
人气太高也是一种苦恼。嗯，
จริงๆอ่ะ ไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะ แต่ว่า
嗯，
โอ๊ย ชอบว่ะ ชอบว่ะ
呀。
ชอบว่ะ ชอบเว้ย